เน่งเน่ง
ฮะ
เนี่ยวันเนี้ยไอคนสร้าง map เราเนี่ยมันเรียกเรามาเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้เป็นอะไรของมันเนี่ยโอ้โหโวยวายใหญ่เลยเนี่ยไปเรียกแต่เช้าเลยเนี่ยเลยแบบตอนแรกพี่นอนอยู่เว้ยแล้วมันมาเรียกพี่เนี่ย
ใช่เหรอ
พี่ก็เลยไปเรียกหนิงต่อแล้วก็วิ่งมานี่เนี่ยเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจเข้าใจโอเค
เนี่ยมันเรียกมาทำไมวะเราก็มายืนเอ๋ออยู่ตรงนั้นน่ะไอบอลเนี่ยโอ้โหเอ้ย
<laughs> นั่นเด็
บอลคนสร้าง map ทุกคนนะมันสร้างชอบสร้างแบบ bug ให้เราเดี๋ยวโอ้โหไม่ค่อยดีเลยนะโอเคโอเคไปไปไปเดินไปหามันสักหน่อยนึงแล้วกัน
เย้ ไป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 
แล้วนี่อะไรเนี่ยมี baby มีแบบโอ้โหน่ากลัวขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวตลกเหรอแค่อย่างเท่เลยดูดูดูทุกคนดูฟันตัวนี้ดิ
โอ้
แค่ฟันสีลุง ดูดิโคตรเท่เลย
<laughs> โอ้ยยัดเย่
ไอ้บอลมีอะไรเนี่ยฮะบอลบอกว่าอะไรเนี่ย
เข้า
เข้าไปเอาของให้หน่อยสิเหรอเฮ้ยแมปเองสร้างเองเนี่ยทำไมจะให้พวกพี่เข้าไปเอาของให้เนี่ย
ใช่ ใช่
แสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่ๆใช่ไหมโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวดูสิเอ้ยดูดิบอลแจกเงินด้วยทุกคน
ใช่เหรอโอ้โห
แค่โคตรดีเลย
เกิ
วูบอลแจกเงินว่ะก็คือบอลเขาบอกว่าอยากให้เราไปหาของข้างในนะครับทุกคนนะก็คือหลังแรกจะเป็นแบบถ้าเราเจอเสือนะครับผมเราจะได้เงิน
น
1,000 บาทนะครับผมนะ
โอ้
ถ้าเราเจอกล่องเพลงนะครับผมเราจะได้เงิน 10,000 บาทแล้วก็ถ้าเราเจอแบบอะไรเนี่ยแท่นบูชาแบบดาวเหรอเราจะได้เงิน 100,000 บาทเว้ย
โห
โอ้บอลมึงมีเงินเยอะขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะรวยเกิน
ให้จริงไหมเนี่ย <laughs> ให้จริงไหมเนี่ย
ให้จริงไหมเนี่ยแกจะรวยเกินไปละ โอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้าด่านแรกดีกว่าไหม
<laughs> ไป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 
เราจะได้ไปดูว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้เป็นด่านดินงั้นเหรอ
ยำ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 
โอเคกดเข้าไปเลยแล้วกันนะจึ๊บอุ๊ยด่านดินมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
มีอะไรอ่ะ จึ๊ก
มีแต่เตียงนอนอันเดียวแค่นี้แล้วก็บันไดเหรอทุกคน
บันไดอะไรอ่ะ
โอเคกดดูแล้วกันแล้วก็ฮะมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าโอ้ด่านลาวาเหรอ
โอ้โห โอ้ my god
โอเค เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยเจ็บ
ด่านนี้ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าทุกคนดูดิเดี๋ยวไปได้เน่ง
ไปเลย
ชิวๆนี่
ไปเลย
สวยสวยสวย
ไปเลย
สวยแล้วด้วย
ย่า
สวยสวยสวย
โอเค
ไปอีจุปะเฮ้ยได้อยู่แล้วชิวๆอยู่แล้วทุกคน
เอาเลยอึ๊บ นั่นแหละ
อุ้ยในนี้มีอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยมีของเล่นเพียบเลย
โอ้อันนี้คืออะไร
เคเฮ้ยมีเสือข้างในด้วยหนิง
รื่นเอา โอ้ยนี่ไง
นี่พี่ได้เสือแล้วนี่พี่ได้เสือมาตัวหนึ่ง
นี่ไงขุด
อุ้ยเอ๊ะโอเคอุ้ยได้เสืออีกตัวเสืออีกตัว
อ้า วไหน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 
นี่แน่เรียบร้อยฮ่าฮ่าพี่ได้เสือมา2ตัว
มีอีกไหมมีอีกไหม
เฮ้ยดูในนี้ดูในนี้เผื่อมีในนี้มีปะ
ไหน
มีวัว
เดี๋ยว
วัวไอ้บอลมันไม่ต้องการนะดิ ในเนี้ยอันนี้มีหมูหมูมันก็ไม่ต้องการทุกคน
เก็บ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมทุกคนไป
มีแค่นี้อ่ะ
มีหมู
อ๋อตกใจ
มีอะไรเฮ้ยในตู้ล็อกเกอร์ดูดิ
ตัวล็อกเกอร์เหรอไม่มีเลย
เพิ่มมีเสือ ไม่มีแล้วในตู้พวกเนี้ย
โอ้
ไม่น่ามีแล้วทุกคนไปน่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะตอนนี้เราได้เสือมา2ตัวนะครับสามารถเอาไปแลกเงินได้
ใช่ทุกคน
2,000 เลยเนี่ย
อันนี้ได้อันนึง
ในตู้สภาก็ไม่มีให้ตายเถอะโอเคเข้าไปข้างในเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
จึ๊บ ฮะ โอ้
เฮ้ยนี่มันผีนี่หว่าเฮ้ยหรือว่าตัวนี้เป็นผีดีงั้นเหรอมันไม่กัดเราซะเลยทุกคนหวัดดีนายนายกัดเราหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย
ไหน หวัดดี
โอเคเขาไม่กัดเราอ่ะทุกคนเฮ้
อุ้ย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 ตกใจ
ยเหมือนเขาจะให้ของเรามาด้วยทุกคนแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องการให้เราปราบผีตัวอื่นงั้นเหรอ
นะโอ้ ใช่เหรอ
โอ้ โอเคโอเคจัดมาจัดมาโอเคของคนละชิ้นแล้วกันทุกคนนี่แล้วก็โอ้โหแม็กอย่างเยอะ
ว้าวโอเค เอ้ยเราต้องเอาแม็กไปเยอะ
อุ้ยมันให้นี้มาด้วยสเต็กมาด้วยโอเคเก็บมาเลยแล้วกันนี่เรียบร้อย
ๆโอ้โห เยี่ยมเลย
ฮ่าฮ่าฮ่ากินก่อนเลยแล้วกันทุกคนตอนนี้หิวมาก
เจ็บ
โอเคเหมือนเขาจะให้ปืนสกาเรามานะครับทุกคนเนี่ยโอเคแล้วก็เรียบร้อย
โอ้ อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยลองยิงดูดิอุ้ยดีดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่โอเค
อุ๊ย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  อุ๊ย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเอ้า
ไปไปไปฮะ
ไม่มีอะไรเอ้าเฮ้ย
เอ้า
อย่าบอกนะมีแค่เนี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาเงินมาแลกกับไอ้บอลดีกว่าไม่ใช่เอาเงินเดี๋ยวเอาเสือไปแลกไอ้บอลได้
เฮ้ย ไหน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 
โอเคโอเคนี่พี่ได้มา 2,000 เลยแหละฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ ได้ 1,000 เอง
โอ้ดูเอ้ยเนี่ยต้องตามหาของให้ดีๆเข้าใจไหมต้องเป็นแบบคนที่ช่างสังเกตเข้าใจไหมจะได้แบบได้ของเยอะ
เอาปะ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 
เดี๋ยวเอามาทำไม
เอาไปดิ
เราจะแข่งกันดิจะแข่งกันโอเคเนี่ย
โอ้ แข่งกันเหรอ
โอเคทุกคนเอาบอลพี่ต้องเข้าไปด่านถัดไปใช่ไหมแล้วเอาแล้วด่านไอ้รูปพวกนี้หายไปไหนหมดเนี่ยไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันโอเคทุกคนขอให้การ์ดเรามานะครับทุกคนนะเรารูดตรงนี้เลยแล้วกัน
ไหนรูดปรืด
แล้วจะพบนี่ไงรูดแล้วโอเคไปต่อเลยแล้วกันอุ้ย
เอาเอา
เอาพี่ได้เข้ามาในนี้เฉยเลย
เอาโอ้
ยังไม่กดเลยเข้ามาเฉยเลยให้ตายเถอะคืออะไรวะเนี่ย
กดเผื่อแล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยติด
ไปเดี๋ยวไปต่อเลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะยิงมันยิงมันโอ้โหยิงยิงยิงโอ้โห
เฮ้ย โอ้ย ยิงยิง
โอ้ยแล้วไม่กระเด็นด้วยโอ้โห
ยิง ยิงยิง
โอ้โห
ยิงโอ้โหนี่แน่
ยิงยิงยิงเน่งช่วยด้วย
ยูรุกิโอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยเอายิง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 โอ้โหถึกจัด
ตีตัวนี้อยู่ นี่แน่ คนละตัวคนละตัว
ถึกจัดถึกจัดถึกเกิน่
นี่แน นี่แน่
ตายยังตอนนั้นตายยัง
โอเคตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว
แล้วยิงให้หน่อย
นี่แน่
ยิงหน่อยโอเค
นี่แน่โอเคโอ้โห
โอ้ดูเลือดสิเหลืออยู่2 หลอดสุดท้าย
โคตรแรงโอ้
โอ้โห
โอ้ my god
ทำไมตัวนี้มันไม่กระเด็นเลยวะทุกคนใช่ปะ
ใช่มันไม่กระเด็นด้วยโอ้
ไม่กระเด็นเลยโอ้ยังโหดโหดจัดไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
โคตรน่ากลัว อันนี้เขาจะเอาอะไรอ่ะ
อุ้ยดูรูปดิ
ฮะ
พี่กดแผ่นป้ายเฉยมันรูปขึ้นมาเฉยเลย
ใช่เหรอ
โอ้สุดยอดเลยไปดูดิ
โอ้โห my god
แสดงว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอสของเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้เป็นคนน่าจะเป็นคนขายของให้เราแน่ๆเลยคนที่ให้สกาเราอะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เหมือนเขาแบบยิ้มแสยะใส่เราอะ
เออ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปต่อเลยละกันทุกคน
น่ากลัว โอ้โห
อุ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โห save ก่อนเลยละกัน
save ก่อนเลยอย่างแรก
โอ้โห ผ่านไหมเนี่ยหนิงจะรอดไหมเนี่ยโอเคโดดไป
น่านะ
โดดไป
น่าจะ
โดดไปโอเคได้อยู่เอาสังงั้นอันแรกเนี่ยนะ ทุกคนอันหนิงตายอันแรกเหรอ เกินป้าหนิงเดี๋ยวเราโดดต่อไปเลยละกันหนิง
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโดดไปเลยจุ๊บปุ๊บนี่แล้วก็ขึ้นมาบนบันได
ย่า
แล้วโดดมาตรงนี้ตามมาตามมาตามมาให้เร็วตามมาให้เร็วโอ้ย
โอเคโอเคโอเค ย่า
หนิง
ฮะ
มีเด้งดึงด้วยว่ะจะถึงไหมเนี่ยอันนี้เราจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนเราวิ่งไปเอ้ยถึงแล้วโอเคได้แล้วทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าตามมาตามมาตามมาวิ่งวิ่งเต็มที่แล้วก็โดดไป
ไปเลย ย่า ย่าย่า
โอเคสวยสวยสวยอุ้ย
โอ้
หนิงดูนี่ดิเหมือนในนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมีตัวนี้ด้วยทุกคน
ฮะ โอ้ น่ากลัว
มีตัวผีด้วยเนี่ยตัวผีตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย
แล้วเราจะออกไปยังไงอ่ะ
มาแอบอยู่ข้างหลังโกดัง
นะ
เห็นไหมเนี่ยไอ้ผีมันจะแอบอยู่ข้างหลังโกดังเฮ้ยนี่เหมือนข้างหน้าจะมีทางไปต่อนะเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นแบบให้เราดูเฉยว่ามีอะไรทุกคน
โอ้ โอ้ โอ้
โอเคโอเคโดดมาตรงนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ฮะ
ตบไปเลยถึงไหมเอ้ยถึงอยู่ถึงอยู่
ยะ โอเค
อุ้ยนึกว่าจะไม่ถึงแล้วอ่ะ
ยะ
อุ้ยถึงอยู่โอเค
โอ้ยถึงอยู่เกือบตาย
อุ้ยเกือบไม่รอดแล้ว ในนี้เอ้ยดูนี่หนิงตรงนี้ทางแคบใจะเย็นใจะเย็นไว้ทางนี้ทางแคบ
เดี๋ยวออกไปได้นะ โอ้โห
นี่นี่นี่เขาบอกว่าข้างหน้าน่าจะมีอะไรที่มันอันตรายแน่ๆเลยทุกคน
ใช่เหรอโอ้ย
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีรูป
มันมีแบบป้ายบอกเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยนี่นี่นี่
โอเค ฮะ
กดคลิกขวาเล็งเป้าเลย
เอ๊ะ
นี่ไงยิงไปเลยยิงไปเลย
นี่นะนี่นะ
ยิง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 
นี่นะ นี่นะ
นี่เนี่ยโอ้ย
นี่นะโอ้ยยิงอย่างมัน
เฮ้ยยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงเร็ว
โอ้ยกำลังรีอยู่
ยิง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 มาถึงพี่แล้วแล้วมาถึงพี่แล้ว
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ
โอ้ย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 
ออกก่อนออกก่อน
โอ้ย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 
นี่นะ
เจ็บเจ็บเจ็บอ่า โอ้โหต้องมาเริ่มใหม่ตรงนี้เลยละเนี่ยไอ้ตายเถอะโอเดง
ฮะ
ฆ่ามันไปก่อนเลย
โอเค
มันตายยังมันตายยัง
ไอ้เราต้องอยู่ในมุมหลืบแล้วยิงมัน
โอเคโอ้ยมันตายโอ้โหทุกคนหัวทะลุออกมาตรงนี้เลยเน่งพี่มาแล้วโอ้โหดูดิ
โอเคโอเคโอเคมันยิงมันตายแล้ว
โอ้ยดูมันตายโอเคน่าจะเหลือตัวนู้นทุกคน
headshot headshot
เล็งยิงเล็งยิงใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคมาแล้วมาแล้วมานี่มานี่มานี่
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยมันมาแล้วถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยโอ้ยมันกัดพี่มันกัดพี่ยิงมาเลยเน่ง
ถอยก่อนถอยก่อน
ยิงนี่ยิงยิงจะถอยอะไรยิงเลย
ยิงอยู่
ยิงเลย
อ้า
โอเคถ อยก่อนโอ้ยนี่ไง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 ยิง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 อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
นี่แน่นี่แน่โอ้
นี่แน่โอเค
โห
โอ้ยทุกคน ก็ตรงนี้เอ้ยอ้าวเจอในกล่องเพลงเจอพอดีเลยโอ้ยทุกคนโคตรโชคดีเลยเดินมาเจอกล่องเพลงพอดีเลยทุกคนโอเคนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอะอะไร
เจอแล้วเหรอ
อะไรเจอกล่องเพลงเหรอ เฮ้ยทุกคนนี่ก็เจอกล่องเพลงเหมือนกันเหรอ โอเคเดินขึ้นไปดูข้างบนที่เผื่อมี
ยำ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 
ข้างบนนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับทุกคนเหมือนห้องนี้จะมีแค่กล่องเพลงอันเดียวนะใช่ปะ
ไม่
อ๋อมีสองอันเหรออยู่กับหนิงอันนึงใช่ปะโอเค
ใช่ สองอัน
เฮ้ยเดี๋ยวหาทางเอ้ยตรงนี้ไม่ทางไปต่อว่ะ
นี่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 ดูอะไรนี่ดูอะไรเนี่ย
อะไรเคมีสองอันเลยเหรอเนี่ยโอ้ยทุกคนเขามีสองอันเลยแล้วว่ะโอเคเฮ้ยเหมือนจะมีหุ่นตรงนี้แล้วก็มีทางตัดไปตรงนี้ทุกคนมีทางต่อไปเดี๋ยวไปต่อ
อ๋ออันนี้อ๋อโอ้ไปได้ด้วยเหรอโอเคโอ้โห
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ยอุ้ย ตัวใหญ่ว่ะทุกคน
โอ้
ยิงเลยทุกคนยิงเลย
โห นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงเลยยิงอัดยิงอัดยิงอัดนี่แน่นี่แน่
นี่แน่ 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 headshot หัว
ไอตัวใหญ่ตัวนี้มันวิ่งช้าเนี่ยเอ้ยไม่ช้าละไม่ช้าละวิ่งเร็ววิ่งเร็วยิงยิงยิง
headshot หัว headshot หัวเอ้ยเราต้องจุกเราต้องจุก
ยิงมัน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  โอเค
นี่แน่
เฮ้ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากนี่หว่า
นี่แน่ นี่แน่
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยนี่แน่โอเค
นี่แน่โอ้ยเขา เขาติด slow อยู่เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยนึกว่ามันจะลงไฟไปซะละ
ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้รหัสงั้นเหรอโอเคทุกคนอะไร
ดูดิ ดูดิ
อุ้ยดูดิ
คนที่โดนจับกินน่ะเหลือแต่กระดูก
โอ้โห มีคนโดนจับกินกันเหรอแสดงว่ามันเป็นคนที่แบบมาก่อนเราแน่ๆเลยทุกคน
โอ้ย
อุ้ยดูดิตรงนี้ไปทางไปเนี่ยตรงนี้ไปทางออกหนิงตรงนี้ไปทางออก
เราจะรอดไปได้ไหมเนี่ย อ่ะไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
นี่ โอเคแล้วกลับมาที่เดิมทุกคน
อ๋อ โอเค
แลกเงิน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 นี่เราได้มา10,000โอ้โหเสียดายว่ะ
ไอ้เราได้มาสองอันเลยนะเว้ย
โอ้โหดูดิทุกคนโคตรโชคดีได้2 อันนะโอ้โห
มันอยู่ติดกัน
เกินไปไหม
มันอยู่ติดกันด้วย
ใช่เหรอมันอยู่ติดกันเหรอโอเค
ใช่ มันอยู่ข้างล่างกับข้างบนแล้วมันติดกัน
โอ้ โอเคทุกคนเราได้รหัสมานะครับ3556นะครับทุกคน
3556โอเค
3556โอเคไปแล้วก็กดไปเลย
จึ๊ก โอ้โห
อะไรมีอะไรมีอะไรโอ้ save ก่อนเลยละกัน
ถามจริง
save ก่อนเลยละกัน
เราจะกระโดด
อันนี้น่าจะเป็นบล็อกล่องหนตามพี่มาตามพี่มานี่ตามพี่มาเดินไปตรงนี้ชึบนี่โอเคตามมาตามมาตามมาระวังตกนะระวังตกนะ
โอเคโอเคโอเคชึบ
นี่แล้วก็ทางนี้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 เอ้ยทางนี้ตันนี่ทางนี้ทางนี้
ชึบ ชึบ
นี่
รู้สึกไม่ไว้ใจทาง
โอเค นี่
แป๊บนึง
เดินตามมาเดินตามมา
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ตรงไปฝั่งนี้
โอ้ยน่ากลัว
เดินตรงไปฝั่งนี้โอเค
อะไรตรงไหนอ๋อโอเค
นี่แล้วก็โดดไปข้างหน้า
นะ
โดดเลยโดดเลย
ย่า อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยตรงนี้มีบล็อกล่องหนเราไม่ดู
เอ๊ะเนี่ยคนเราอ่ะแย่
อะไรมันมีบล็อกล่องหนพี่ไม่เห็นจริงๆ
โอ้ไม่
โอเคทุกคนตรงนี้มีรอดผ่านแล้วเย่
เห็นเลย ไม่ต้องมาเย่
รีบมารีบมาเร็วๆเนี่ยพี่รออยู่เร็วมานะหนิง
ไม่ต้องมาเย่เลยนะมีคนเราอ่ะ
ก็หนิงรีบอ่ะก็พี่ก็บอกว่ามันอาจจะโดดได้ก็ได้พี่บอกไปแค่นี้เอง
ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งโค้งโค้ง
เย็บ โอเค
เรียบร้อยโอเคทุกคนไป
โอ้ย
มาทางนี้ต่ออุ้ย
หน้ากระแทกดังปัก
อุ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เหมือนจะมีทางไปว่ะแต่เป็นทางไป4ทางไอ้3 ทางดิ
อุ้ย ไปแล้วกันแล้วทางสายกลาง
พี่ไป3แล้วกัน
อ่ะ
โอเคทุกคนอุ้ย
เอ๊ะ
อะไรทำไมมีประตูเยอะจังวะเนี่ยประตูอย่างเยอะเลยในเนี้ยพี่เจอตู้เสื้อผ้าแล้วก็เป็นอันนี้ด้วยทุกคน เตียงนอน
ใช่อ่ะเจอ
ตู้เสื้อผ้าและเตียงนอนอ่ะมันมีห้องอยู่ในนี้
โอ้
อะไรเจออะไร
แต่อันนี้มันทะอันที่สองทะลุอันที่หนึ่ง
อ้าว อ้าวเดี๋ยว
ใช่ ฮะ
แล้วพี่เข้าไปอยู่ในกรงเฉยเลย
ใช่อ่ะ
ดูนี่ดิ
อ๋อย่อเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้
เนี่ย อะไร
นี่อยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวแสดงว่าโอ้โห
ห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองคือห้องที่ถูก
ใช่เหรอแสดงว่าพี่ไปผิดเหรอโอ้โหเอ้ยทุกคนดูดิเราเข้าไปอยู่ในกรงเฉยเลย้
ใช่ โตเอ ยมานี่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 
ให้ตายเถอะโอเคทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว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 มาตรงนี้โอ้น่ากลัวมาก
โอเคไปอยู่นี่เหรอโอเค ไอตัวนี้ไอตัวอะไรยิงไปเลยยิงไปเลยยิงเลยโจ๊กโจ๊กยิงเลยเน่งยิงมัน
ดูดิ โอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยเรามาแอบอยู่ตรงนี้ได้โอ้ย
สวย ยิงอยู่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงชิวยิงสบายยิงสบาย
นี่แน่ ย่ายังจะโผล่โอ้ยเขาติดไฟเขาติดไฟ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยเขาเหยียบไฟนี่แน่
โอเค ยิงอยู่ไปนั่งยิงก่อนโอ้ยอย่างนานเลยตัวเนี้ย
ใส่หมดแม็ก นี่แน
ตัวนี้ยังถึกเลยทุกคนโคตรถึกอ่ะโอ้ยตายละโอเค
่ โอ้โหโอ้ยตายแล้ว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 
ให้ตัวไม่ drop เลยเหรอ
โอเคโอ
โอ้เคเขาไม่
ย
drop อะไรเลยว่ะ drop อะไรไหม
ไม่หรอกมั้ง
จริงจังปะเนี่ย
น่าจะไม่ drop อะไรเลย
เอาจริงจังปะเนี่ย
โอเค
แล้วเราจะออกไปไงเนี่ยถ้าเขาไม่ drop อะไรอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยตายเถอะเราเข้าไปดูข้างในใหม่ดีเผื่อเจออะไรดีๆ
โอเคโอเคโอเค
เผื่อเจอแบบคันโยกอะไรแบบเนี้ย
ไอ้ในตู้เสื้อผ้ามีเปล่าไม่ได้ค้นเลยอ่ะ
ในตู้เสื้อผ้าน่าจะมีนะไหนดูดิ
มีไหม โห
ไหน
เอาสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายสุดท้าย
หมดยังอ่ะ สุดท้ายมีอะไร
มีคันโยก
โอเคโอ
โอ้เคไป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 
ยหาอย่างยากให้ตายเถอะก็จะมาได้
โอ้โห
นี่เนี่ยโอเคเรียบร้อยทุกคนนี่เนี่ยโอ้โห ไอตัวนี้ดูนอนเดี๋ยวนอนแบบขวางทางมากเลยทุกคน
นอนตุยเลย
นอนตายแบบขวางทางมากโอเคมีอะไรไหมข้างในนี้อุ้ย
โอ้ เอ๊ะ
ไปเลย
โอ้
ชิวๆไปเลยไปเลย
โอ้ยเดี๋ยว
ไปเลย
ดูดิโอ้ยเดี๋ยวจะตาย อุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวนี้ตัวบอสเหรอ
มาแล้ว น่ากลัว
กี้ ตัวสีดำซะเลยทุกคนหนีก่อนหนีก่อนจุก
ดูดิ โคตรน่ากลัว
จุกเร็วจุกโอ้ยไม่หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอุ้ย
ถอยก่อน นี่แน่
มันไล่พี่อยู่หนิงยิงมันยิงมันยิงมัน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอเคยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เออนี่แน่อุ้ย
โอเคโอเคมันไล่หนีก่อนทุกคน
โอ้ยโอ้โห แรงแรง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงแล้วโอ้ยังถึกเลยทุกคนเดี๋ยวเราขอยิงสักพักนึงก่อนแล้วกันทุกคนนะโคตรถึกเลยถึกจัดดูดิเลือดลดนิดเดียวเองอะเล็งยิงเล็งยิงเล็งยิงนี่แน่
แรงโอ้ยแรง โอ้ย ให้
เฮ้ยทุกคนมันเหมือนจะวิ่งมาหาผมเลยเฮ้ยนี่ไงยิงมาเลยยิงมาเลย
โอ้ ย อ่ะเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้อะไรยิงเลย
นี่แน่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 ยิงจะจ่อยิงจ่อโอ้ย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 มันกัดมันกัดมันกัดโอ้ยยิงเลยยิงเร็วยิงยิง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ยิงยิงเลยยิง
ยิงอยู่ ใส่แบ็คอยู่มาเร็ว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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหเกือบตายเกือบตายเหลือเลือดหลอดเดียว
นี่แน่นี่แน่โอ้อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเหลืออีกสองชีวิตเหลืออีกสองชีวิต
มาเลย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  นี่แน่นี่แน่ยิงจ่อยิงจ่อยิงจ่อโอเคอุ้ยอุ้ยมาดึงมาดึงมาดึง
โอ้ย นี่แน่
โอ้โหยิงมาเลยยิงมาเลยมันจะตายแล้วเนี่ยมันจะตายแล้วแกมันก็เป็นแค่ผีโกโก้นะมันจะมาสู้คนอย่างเราได้ไงนี่แน่เอ้ยไม่นั่นเอง
นี่แน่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  นี่แน่ อะ เอ้
ไม่นั่นเอง
ย เฮ้ยดูดิตายเพราะใครอ่ะ
ไม่น่าดี
ดูดิทุกคนคนแย่ทุกคนดูคนแย่นะ
ไม่นะ เฮ้ยทุกคนเราเจอกันดีด้วยทุกคนดูดิ
ดูดิแล้วเขาก็ไป
เราเจอตาคำสาปทุกคน
แล้วเขาก็อุ้ยตาย
นี่ขุดเลยละกัน หนิงอันนี้ไปหนิงอันนี้ไปพี่แบ่งให้นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอามาทำไมอ่ะ
เอาไปสร้างบ้าน
ก็
โอเคทุกคนป้าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่านะครับทุกคนนะโอเคเราฆ่าบอลเรียบร้อยแล้วโอเค
ไป ไป จุ๊บโอเค
ไอ้บอลตอนนี้ฉันเก็บของไม่แก่ครบแล้วเนี่ยนี่ตอนนี้โอ้โหเราได้เงินมา100,000เลยทุกคนว้าวเฮ้ยหนิงได้เงิน100,000ไหม
ไม่อ่ะก็มันมีคนยิงนี่ไงโคตรแย่เลยเนี่ยนิสัยไม่ดี
โอ้อะไรอะอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แย่ไอ้คนนิสัยไม่ดี ไอ้คนนิสัยไม่ดี
โอ้ นี่บอลมาตายแล้ว
เอ้า ตายได้ไงวะ
เอง ไอ้บอลคนทำแมปเราตายแล้วเองไม่นะ
ไม่น่า
แล้วใครจะทำแมปให้เราเนี่ย
ไม่ได้
ไม่นะทุกคนดูดิ
ไอ้พี่
โอ้ยมันเกิดแล้วทุกคน
เอาเกิดแล้วเหรอ
หนิงทีวีมาเนี่ยหนิงทีวีมา
เอาหนึ่ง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 
หนิงดูดินะหนิง เราจะประหารไอ้บอล
เอื้อ ลาก่อน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคนนะตอนนี้พี่ได้เงินมาโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนนะเป็น 112,000 บาทนะครับทุกคนนะโคตรเยอะแล้วก็เราได้แร่เทพเจ้าด้วยเอา
เฮ้ ว้าว
นี่หนิงไอ้บอลมันเกิดวันนี้ทำไงดีอ่ะหนิงทำไงดีจัดการดิจัดการดิ
โอ้ย นี่เอาตีไม่ได้เหรอตีได้ headshot ปัง
เอีย โอเคทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย
เย้เพ้ราะความรวย